เสียงฮือฮาดังก้องในโลกกีฬาเอเชีย เมื่อข่าวใหญ่จากสื่อจีนรายงานว่า จีนถึงกับช็อก หลังพบความเคลื่อนไหวไม่คาดคิดจากฝั่งไทย เมื่อชื่อของจตุภูมิ ชินวงศ์ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสารบบการกีฬาโลกในฐานะนักกีฬาที่มีโอกาสจะแซงคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2016 จากการตัดสินย้อนหลังเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิง ทั้งในด้านชื่อเสียงเกียรติยศและความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึงอย่างไม่คาดฝัน จตุภูมิ ชินวงศ์หรือที่แฟนๆกีฬาไทยรู้จักกันดีในฐานะนักกีฬาผู้ไม่ยอมแพ้ เขาคือชายหนุ่มจากครอบครัวธรรมดาในต่างจังหวัด ผู้เริ่มต้นเส้นทางกีฬาด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ตั้งแต่ยังเด็กเขาฝึกซ้อมด้วยความมุ่งมั่นโดยไม่มีอุปกรณ์หรู ไม่มีสนามฝึกซ้อมมาตรฐานแต่มีเพียงความฝันและความศรัทธาในคำว่า ไทยต้องไปถึงระดับโลก วันเวลาผ่านไปเขาเติบโตขึ้นพร้อมกับความฝันนั้น และในที่สุดก็ได้ก้าวเข้าสู่ทีมชาติไทย สร้างชื่อเสียงในการแข่งขันระดับเอเชีย ก่อนจะได้สิทธิ์เข้าร่วมมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2016 ที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ในตอนนั้นโลกจับตานักกีฬาจากประเทศมหาอำนาจอย่างจีน รัสเซียและสหรัฐอเมริกา แต่แทบไม่มีใครพูดถึงชื่อของนักกีฬาจากประเทศไทยที่ยืนอยู่ในมุมเล็กๆของสนามแข่งขันทว่าชายหนุ่มคนนั้นกลับสร้างความประทับใจให้ผู้ชมทั่วโลกด้วยสปิริตขององค์การต่อสู้ เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแต่ก็พลาดเหรียญทองไปเพียงเสี้ยววินาที เหรียญทองในวันนั้นตกเป็นของนักกีฬาจากจีนที่ถูกยกย่องว่า ไร้เทียมทาน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า 9 ปีต่อมาเรื่องราวจะพลิกผันจนทำให้วงการกีฬาทั่วโลกต้องสั่นสะเทือน รายงานล่าสุดจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ระบุว่ามีการตรวจสอบผลการตรวจสารกระตุ้นย้อนหลังจากโอลิมปิก 2016 และพบความผิดปกติในตัวอย่างของนักกีฬาบางคน หนึ่งในนั้นคือเจ้าของเหรียญทองจากจีนในรายการเดียวกับที่จตุภูมิลงแข่งขัน เมื่อผลการตรวจได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ เหรียญทองดังกล่าวจึงมีแนวโน้มสูงที่จะถูกริบคืน และตามกฎแล้วเหรียญทองจะถูกส่งต่อให้ผู้ที่ได้อันดับถัดไป ซึ่งก็คือจตุภูมิ ชินวงศ์ตัวแทนจากประเทศไทย ข่าวนี้เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจแฟนกีฬาเอเชีย จีนถึงกับออกแถลงการว่าขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง เพราะมันหมายถึงการสูญเสียเกียรติยศระดับชาติ ขณะเดียวกันฝั่งไทยกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและปลื้มปิติอย่างไม่อาจบรรยายได้ เพราะนี่อาจเป็นเหรียญทองโอลิมปิกที่ประเทศไทยจะได้รับเพิ่มเติมในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าของเรื่องคือชายหนุ่มที่เคยต่อสู้ด้วยหัวใจ แม้ไม่มีชื่อเสียงหรือสปอนเซอร์ใหญ่โตคอยหนุนหลัง สื่อไทยหลายสำนักรีบลงพื้นที่สัมภาษณ์ครอบครัวของจตุภูมิที่จังหวัดบ้านเกิด ภาพของบ้านไม้เรียบง่ายท่ามกลางทุ่งนา กลับกลายเป็นฉากหลังของข่าวใหญ่ระดับโลก แม่ของเขากล่าวทั้งน้ำตาว่า ตอนนั้นลูกแค่บอกว่าขอให้ได้ทำเต็มที่แพ้ก็ช่างขอให้ไม่อายใจตัวเอง และวันนี้สิ่งที่เขาพูดกลายเป็นจริงอย่างน่าเหลือเชื่อ ฟ้าลิขิตเส้นทางใหม่ให้ลูกชายของเธออีกครั้ง ในขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียของไทยก็ลุกเป็นไฟ #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีนช็อกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยฟ้าลิขิตและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจตุภูมิทองโอลิมปิกติดเทรนด์อันดับหนึ่งทันทีแฟนแฟนแชร์คลิปการแข่งขันเก่าจากปี 2016 พร้อมเขียนข้อความให้กำลังใจบางคนถึงกับย้อนดูวิดีโอรอบชิงชนะเลิศและยืนยันว่า ถึงแม้วันนั้นเขาไม่ได้เหรียญแต่ฝีมือเขาไม่แพ้ใครเลย บรรยากาศการรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจาก IOC เต็มไปด้วยความลุ้นระทึกราวกับการนับถอยหลังสู่ประวัติศาสตร์ชาติไทย และถ้าผลออกมาตามคาดชื่อของจตุภูมิจะถูกจารึกในทำเนียบเหรียญทองโอลิมปิกในฐานะ นักกีฬาผู้คว้าเหรียญทองย้อนหลัง ซึ่งเป็นกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยในประวัติศาสตร์กีฬาโลก เมื่อมีข่าวลือว่าหากได้รับเหรียญทองอย่างเป็นทางการ เขาจะได้รับเงินรางวัลกว่า 10 ล้านบาทจากการสนับสนุนของภาครัฐและเอกชน กระแส ส้มหล่นรวยเละ จึงกลายเป็นวลีที่ผู้คนพูดถึงไปทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามสำหรับเจ้าตัวเขากลับพูดอย่างถ่อมตัวว่า ผมไม่เคยคิดเรื่องเงินเลยครับ แค่ได้รู้ว่าความพยายามของเรามันไม่สูญเปล่า แค่นั้นก็ดีใจที่สุดแล้ว หลายสำนักข่าวต่างประเทศนำเสนอเรื่องนี้อย่างกว้างขวาง บางแห่งเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Miracle from Thailand หรือปาฏิหาริย์จากสยาม เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความพยายาม ความซื่อสัตย์และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานักวิเคราะห์กีฬาในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ยังออกมาชื่นชมว่า นี่คือแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ทั่วเอเชียว่า แม้วันหนึ่งคุณจะพ่ายแพ้แต่ถ้าคุณซื่อสัตย์และสู้สุดใจ โลกอาจหันกลับมามอบรางวัลให้คุณในเวลาที่คุณไม่คาดคิด สื่อจีนเองก็รายงานเรื่องนี้ด้วยความรู้สึก ช็อก จริงๆ เพราะการสูญเสียเหรียญทองระดับโอลิมปิกไม่ใช่เรื่องเล็ก และยังมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวงการกีฬาจีนอย่างมาก บางสำนักข่าวจีนถึงขั้นระบุว่า ประเทศไทยอาจกลายเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จากการตรวจสอบครั้งนี้มากที่สุด เพราะนอกจากเหรียญทองที่จะได้เพิ่มแล้ว ยังมีโอกาสที่นักกีฬาคนอื่นๆ จะได้รับการพิจารณาผลงานย้อนหลังเช่นกัน ในประเทศไทยกระแสการให้กำลังใจจตุภูมิล้นหลาม แฟนๆ ต่างพากันโพสต์ข้อความขอบคุณที่เขาไม่เคยยอมแพ้ หลายองค์กรเตรียมจัดงานเชิดชูเกียรติ และมีข่าวว่าแบรนด์สินค้ารายใหญ่ติดต่อขอเป็นพรีเซนเตอร์ แม้เจ้าตัวยังขอรอผลอย่างเป็นทางการก่อน แต่กระแสความนิยมของเขาก็พุ่งสูงอย่างไม่หยุดยั้ง สิ่งที่ทำให้ผู้คนประทับใจที่สุดคือความเรียบง่ายของจตุภูมิ แม้วันนี้เขาจะกลายเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการกีฬาไทย แต่เขายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาซ้อมกับเด็กๆในชุมชนและสอนเทคนิคให้รุ่นน้องโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เขากล่าวว่า ถ้าผมได้ทองจริงๆ ผมอยากสร้างศูนย์ฝึกกีฬาให้เด็กบ้านผม เพราะผมรู้ดีว่าความฝันมันเริ่มจากที่เล็กๆ แบบนี้แหละ เรื่องราวของเขาจึงกลายเป็นมากกว่าข่าวกีฬา แต่เป็นแรงบันดาลใจแห่งปีที่สังคมไทยกำลังพูดถึง ผู้คนมองว่า ฟ้าลิขิต ไม่ได้หมายถึงโชคแต่หมายถึงการตอบแทนของสวรรค์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์และอดทนอย่างแท้จริง แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ 10 ปีแต่ภาพของวันนั้นยังชัดเจนในใจใครหลายคน เสียงเชียร์ในสนามเสียงหัวใจเต้นของชายหนุ่มผู้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับความฝัน และวันนี้เขากำลังจะได้รับผลตอบแทนที่คู่ควร ไม่ใช่แค่เหรียญทองแต่คือเกียรติยศแห่งความพยายามที่ไม่มีสิ่งใดแทนได้